สวัสดีครับผมพบกับ AidinGamer เช่นเคยครับ
สวัสดีครับ ดิสิหลอกใส่มีด เฮ้ยบ่ทัน เออตายแล้วพอตัวหนึ่ง มันคือบ่ตาย เอามันขึ้นไปแล้ว มันอยู่น้ำพอ
ว้า อันนี้อูดอืดอาดปานนั้นโอ้ย
อูดอูดอ่านหยังเดี๋ยวก็นึกว่ามันอยู่นั่น
ไปนึกว่าจังได๋คือบ่แนมเบิ่งตัวเนาะ
เย้
เออ ประจำเลยไอ้ดินแบบเล่นแบบนี้ เอาจนพ่อตาย จังแล่นมา ตลอดเลย
เออเดี๋ยวบ่แลนหนี้ดอก ตายหนึ่ง
นี่จังเล่นจังซี่ ว่าเล่น เล่นเอาแต่ตัวรอดเอาแต่ตัวรอดบ่แม่น
พอดีเพอใส่ปืนยิงไก่ยิงไก่โอ้ เออนั่นแหละ
มาแล้วมาแล้ว
เอ้า เออ
จะเร่งวิ่งอะไร <laughs> จะวิ่งทำไมวะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่กระต่ายอย่างเดียว ข้างขวาบ่
ออกขวาอย่างเดียวฮะ
เออ ด้านหลังมันตั้งไอ้บ่ไป อะไรอยู่ตัวนั้น ดีว่ามันขังเจ้าของ พอจะให้มันนั่นทะลุไอ้วอลมาได้
ระเบิดบ่มีบ่
บ่มี
ระเบิดแล้ว
เย้ ชนะ
ทอมสันนะ
โอเคไม่เป็นไรหรอก มีผ่ามันจังงันเนี่ย
อ้าว ไม่เห็น
นี่นี่ ไม่ได้หรอก โอ้ ตายแล้วเด้อ ที่ว่ามันไม่ได้อยู่ทาง ยาเยอะๆ เออ
เรียบร้อย
เย้
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ
That's right.
ของ แค่บ๊ายบายขอบคุณครับ
You think you can take me? You can't!
ขอบคุณครับ
6-5
<laughs>
<laughs>